สวัสดีครับ ผมบอยหลอยจังนะครับ วันนี้จะมาให้ชม Among Us ตอนแหลกใน Among Us เป็นอย่างไร ไปรับชมกันเลยครับ สีส้ม อย่าบอกว่าสีส้มเป็นคนแหลกนะ เดินเดินเดิน ห้องไฟโหห้องเชือดเลยนะเนี่ยห้องนี้ กด ดาวน์โหลด <laughs> Import หรือเปล่าโว้ยว่าแล้วโอ๊ะ เอออ๋อสีส้มแหลก วิชานินจาชุบตายจนได้ วิว เอ๊ะฉันว่าฉันฆ่ามันไปแล้วทำไมมันยัง <laughs> เฮ้ยไอ้บ้านี่ของคุณเชื่ออีกทีจึ๊กจึ๊กจึ๊ก ปัง เออ report report ว้าว ว้าว จบนะครับ <laughs> เนี่ยครับก็ไม่ต่างอะไรกับแหลกในเคาน์เตอร์เลยครับ ยิงไปแม่งเลือดฉูดเลือดกระเด็นสาดกระเด็น แต่ว่ามันแม่งไม่ตาย ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กระดิ่งด้วยนะครับผม